สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกันกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับนะรุ่นนี้นะฮะจะเป็นรุ่นพญานกนะฮะถึกทือนะครับนะพญานกถึกทือนะครับเป็นพญานกเรียกทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับนะใครชอบถูกใจรายการไหนนะครับ วันนี้มีมาให้ครบทุกรายการเลย4รายการครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะ พญานกถึกทือเรียกทรัพย์นะครับ วัด จัดสร้างด้วยพี่นะรุ่นนี้วัดจัดสร้างด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอามาให้พี่ๆนะได้รับชมกันอย่างละ5รายการสำหรับ EP กลางวันนี้นะครับ มีมาไม่มากนะครับนะเป็นรายการจองจากวัดพี่มีมาไม่มากนะ ออกหลายวันอยู่นะพี่นะ ก็รุ่นนี้จะเรื่องบารมีก็จะเป็น เสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะช่วยในเรื่องทำมา ค้าขายนะฮะทำมาหากินคล่องนะป้องกันคุณไสยนะครับ วันนี้ก็จะมีมา4รายการนะครับ1คือรายการชุบเงินลงยานะครับ แล้วก็ รายการที่2จะเป็นเนื้อทองทิพย์ทุบซาตินนะครับ รายการที่3ก็จะมาเป็นเนื้อมหา รายการที่3จะมาเป็นชุบเงินซาตินนะครับ รายการที่4จะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารฮะ นี่ฮะเดี๋ยววันนี้ครับมารับชมรายการแรกกันเลยนะครับ นะฮะรายการที่1นะครับนะ ใน EP นี้นะผมขอเปิดนะครับ ผมขอเปิดรายการละ1องค์นะครับนะผมมีอย่างละ5องค์นะพี่นะผมจะเปิดให้เป็นตัวอย่างอย่างละ1องค์ส่วนเลข code number พี่ๆสามารถไปลุ้นได้เลยนะครับลุ้นละ350บาท นะครับนะเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้นะครับชุบเงิน350บาทนะครับชุบเงินลงยา350บาทนะครับและก็นะจะเป็น ชุบเงินซาตินจะอยู่ที่250บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นมหาชนวน250บาทนะครับแล้วก็ทองทิพย์ซาติน250บาทนะครับนะยกเว้นรายการชุบเงินนะอยู่ที่350บาทนะครับนะเป็นรายการจองนะพี่นะไม่มีลุ้นนะครับนะจะมีเพียงแค่4รายการเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะรายการแรกเลยพี่นะสำหรับรายการชุบเงินลงยาฮะ นี่ฮะ ตัวอย่างครับมีอย่างละ5องค์เท่านั้นพี่นะมีอย่างละ5องค์เท่านั้นนะครับนะองค์นี้จะอยู่ที่350บาทนะครับ โอ้โหดูเนี่ย สวยๆพี่ชายโทษนะฮะ อ๋ออุดกิ่งเหรอพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะครับนะตัดให้ องค์ละ350บาทหมดเลยนะพี่นะ ครับยกเว้นองค์ที่ตัวอย่างนะองค์ตัวอย่างผมขอ300อ๋อมีกิ่งพี่ผมถึงว่า นี่นะฮะมีกิ่งเรียกทรัพย์นะฮะ เนี่ยฮะมีกิ่งนี่ฮะโอ้สวยนะพี่นะ องค์ใหญ่นะพี่นะนี่องค์กำลังดีเลยพี่นะครับ นะฮะโอ้โหดูความสวยพี่ นี่ฮะพญานกทึดทือวัดสร้างด้วยนะครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข717ครับพี่ชายนะองค์นี้เลขค้นเบอร์717นะครับ นะฮะมีกิ่งด้วยนะครับนี่รายการแรกนะครับก็จะเป็นรายการ ชุบเงินลงยาฮะ นี่ฮะองค์นี้อยู่ที่350 บาทนะครับนะส่วนองค์ที่แกะแล้วผมขอให้พี่เพียงแค่300 บาทนะครับส่วนที่ยังไม่แกะขอ350นะพี่เนาะ นี่ฮะ เอาไปลุ้นเลขเองได้เลยนะครับ นี่ฮะ รายการที่1นะครับ ส่วนรายการที่2จะมาเป็นรายการเนื้อทองทิพย์ชุบซาตินนะครับรายการที่2จะมาเป็นเนื้อทองทิพย์ชุบซาตินฮะ นี่ฮะรายการที่2จะมาเป็นเนื้อทองทิพย์ชุบซาตินนะครับ โอ้โหสวยนะ เฮ้ยพี่ผมว่าสวยนะนี่ นะครับผมขออนุญาตตัดเลย สวยสวยสวยนะฮะ นี่ฮะ โอ้สวยในกิ่งนะพี่นะมีกิ่งเรียกทรัพย์นะ ช่วยทำมาเรื่องค้าทำมาค้าขายคล่องนะครับป้องกันคุณไสยนะครับเสน่ห์เมตตามหานิยมฮะครบถ้วนนะฮะ นี่ฮะโอ้โห เฮ้ยสวยนะพี่นะสวยเลยนี่ฮะ นี่ฮะมีกิ่งเรียกทรัพย์นะฮะก่อนออกจากบ้านก่อน ขายของนะครับเขย่าหน่อยนี่เขย่า ขอหน่อยนะครับนี่ นะองค์นี้นะครับ250 บาทนะครับนะ ส่วนที่แกะแล้วผมขอ200 บาทพอนะครับองค์ไหนองค์ที่ไม่แกะได้250นะพี่นะ ราคาวัดเลยราคาจองวัดเลยขอแค่ค่าส่งอย่างเดียวพี่นะ นี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่3รายการที่3จะเป็นเนื้อชุบเงินซาตินนะครับนี่พี่นะให้ดูเลยนี่199นะพี่นะ199นะครับนะส่วน50 บาทผมขอค่าส่งนี่นะครับนะ นี่ฮะไม่ได้เอาเรื่องกำไรได้หลักสิบพี่นะครับนี่ให้ส่วนนี่ โอ้โห นี่ฮะรายการที่3ครับ รายการที่3นะครับจะเป็นเลข code number นะครับจะขอตัดก่อน มองไม่เห็นนะครับ รายการที่3นะครับจะเป็นเลข code number นะครับหมายเลข อุ้ยเลข8นะโอ้โหองค์นี้ไม่ได้แล้วองค์นี้250ไม่ได้แล้วพี่นี่โอ้โหเลข8นะฮะ องค์นี้ฮะใครอยากได้นะครับผมขอ350นี่องค์นี้นี่ชุบเงินซาตินนะฮะองค์นี้ใครอยากได้ผมขอ350นี่ สวยจัดพี่องค์นี้นะครับนะส่วนองค์เป็นรุ่นเอง250นะเลขสวยผมขอหน่อยนะพี่ขอกำไรนิดนึงนะครับ รุ่นเอง250บาทนะพี่นะสำหรับชุบเงินซาตินนะครับมีมาอย่างละ5องค์นะพี่หมดแล้วหมดเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปจะเป็นรายการ เนื้อมหาชนวนมวลสารนี่โหอันนี้เนื้อนี้คือแบบสุดยอดทีเด็ดเลยสำหรับเนื้อนี้ฮะสุดยอดทีเด็ดเลยสำหรับเนื้อมหาชนวนมวลสาร รายการที่4ครับรายการสุดท้ายฮะ องค์ละ250 บาทเหมือนกันพี่ยกเว้นเล็กสวย เลขสวยขอเป็นกำไรหน่อยพี่นะครับ นะฮะ ตัดแป๊บนะครับ แป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงนะครับ นี่ฮะ โอ้โหมหาชนวน เลข code number หมายเลข100โอ้ยองค์นี้ก็สวยนะ เลขโค้ด100ด้วยนี่ฮะ โอ้โห จัดไปฮะองค์นี้ครับ250 บาทนะครับรายการเนื้อมหาชนวนมวลสารฮะสวยทุกองค์เลยพี่นะครับ ใครอยากได้องค์ไหนครับ เนี่ยชุดชุบเงินชุบทอง ชุบเงินและเหลืองทองเหลืองซาตินนะฮะมหาชนวนเนี่ยองค์ละ250 บาทส่วนองค์บนนี่350 บาทนะรายการพิเศษก็นะ นี่ฮะ นี่ฮะเลือกดูเลยพี่นะ1 2 3นะครับ นะครับวันนี้ก็มีมา4รายการพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะครับนะบอกแจ้งราคานะชุบเงินอยู่ที่350นะครับ ทองเหลืองซาตินอยู่ที่250ชุบเงินซาตินอยู่ที่250มหาชนวนมวลสารอยู่ที่250นะครับนี่ลองเลือกชมดูได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะลองเลือกดูพี่มีมาอย่างละ5องค์เท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆนะครับนะสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับพี่